มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ทุกท่านน่าจะเคยทำบุญกันมานะครับ ในการทำบุญนั้นมันมีหลักการวางใจให้ถูกต้องด้วยนะครับ รายการคนตัวเบาจะมาบอกคุณในวันนี้ครับ
เวลาที่เราทำบุญเนี่ยมันดูแค่พฤติกรรมภายนอกไม่ได้ มันดูที่ของที่เราบริจาคไม่ได้ มันต้องดูจิตเราด้วย ว่าณขณะที่เราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าความโลภความโกรธความหลงมันน้อยลงไหม
คุณพระศิลป์จะมาบอกเราครับว่าเราควรจะวางใจอย่างไร ในขณะที่เรากำลังทำบุญครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
เวลาที่เราทำบุญนะครับหรือเวลาที่เราช่วยเหลือคนหรือเวลาที่เราทำความดีเนี่ยมันจะมีการวางจิตหลักๆอยู่3แบบ แบบที่1ก็คือวางไว้ที่เรื่องของประโยชน์ของตนนะครับเช่นทำบุญแล้วคิดว่าอานิสงส์ผลบุญเนี่ยจะส่งผลให้กับชีวิตให้ประสบความสำเร็จต่างๆหรือว่า ทำบุญหรือว่าช่วยคนเพื่อต้องการให้เขาเห็นนะครับคุณงามความดีของเรา อันนี้เป็นการวางจิตที่อยู่ในระดับพื้นฐานที่สุดนะครับหมายความว่าอยู่ในระดับต่ำที่สุดถ้าพัฒนามาอีกนิดนึงก็คือวางจิตไว้ที่ความดีงาม ก็คือวางจิตไว้ที่ประโยชน์ของผู้อื่น เช่นเราไปบริจาคทรัพย์นะครับแล้วหวังให้ทรัพย์อันนี้มันเข้าไปเกื้อกูล สังคมนะครับเกื้อกูลบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่างนี้เรียกว่าการวางจิตไว้ที่ความดีงาม แต่การวางจิตที่ดีที่สุดนะครับก็คือการวางจิตไว้ที่ฐานของปัญญา ก็คือเราทำบุญเราช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเพื่อฝึกฝนจิตใจตนเองไม่ให้มีความยึดมั่นถือมั่น เช่นเรานำเงินก้อนหนึ่งไปบริจาคให้โรงพยาบาลนะครับอย่างนี้เราคิดว่าเราได้นำส่วนหนึ่งที่เราทำมาหากินด้วยความเหนื่อยยากลำบากเนี่ยไปช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ฝึกสละก่อนที่ความตายจะมาถึงลักษณะนี้นะครับมันเป็นบ่อกเกิดของการทำบุญที่พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญที่สุดนั่นคือการทำทานด้วยสติปัญญาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในการทำทานต่างๆมันมีการวางจิตอยู่หลายแบบซึ่งสิ่งนี้จะไม่มีใครรู้กับเราเลย คือภายนอกเนี่ยทุกคนคิดว่าเรากำลังช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนกันนะครับภายนอกทุกคนคิดว่าเรากำลังบริจาคทรัพย์ให้สาธารณประโยชน์เหมือนกัน แต่การวางจิตภายในเนี่ยมีแต่เจ้าตัวเท่านั้นที่รู้การวางจิตที่อันตรายมากๆก็คือวางไว้ที่ผลประโยชน์ของตนเองเช่นเราไปทำบุญนะครับหวังว่าชาติหน้าเราจะเกิดเป็นเทวดา หวังว่าบุญนี้จะช่วยหนุนนำดวงเราให้ดีขึ้นให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานและมีโภคทรัพย์มากขึ้นในการทำบุญลักษณะนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือเงินที่เราไปทำหรือวัตถุต่างๆที่เราไปทำเนี่ยมันอาจจะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันมาทำให้จิตใจของเราเนี่ยเกิดความโลภนะครับบางครั้งเนี่ยยิ่งทำบุญไปมากเนี่ยจิตยิ่งเกิดความโลภเป็นเท่าทวีตรงนี้มันเกิดจากการที่เราทำไปด้วยกิเลสแม้จะทำความดีต่างๆก็จริงนะครับแต่ว่าถ้ามันถูกครอบงำด้วยกิเลสเนี่ยบางครั้งความดีนั้นเนี่ยไม่ใช่ความดีจนถึงที่สุดคือคนอื่นเห็นว่าเราทำบุญ มีแต่เราเท่านั้นที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่การทำบุญเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูว่าเรากำลังทำบุญเนี่ยมันดูแค่พฤติกรรมภายนอกไม่ได้ มันดูที่ของที่เราบริจาคไม่ได้มันต้องดูจิตเราด้วย ว่าณขณะที่เราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าความโลภความโกรธความหลงของเราเนี่ยมันน้อยลงไหม บางทีข้างนอกเนี่ยมันเหมือนทำบุญนะครับแต่ถ้าวางจิตไว้ที่ความโลภวางจิตไว้ที่การอยากได้หน้าได้ตาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการทำบุญอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการทำบุญในลักษณะนี้มันไม่ได้ส่งผล อะไรกับการพัฒนาจิตเลยมันอาจจะส่งผลทางโลกนะครับให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนดีการที่คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนดีเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับการที่เราเห็นตัวเองอะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำบุญทำทานต่างๆเนี่ยนอกจากคนอื่นเขาเห็นว่าเราทำอะไรเนี่ยผมคิดว่าเราต้องเห็นอย่างแท้จริงว่าตัวเราเนี่ยกำลังชำระกิเลสตนเองไอ้ตรงนั้นนะผมว่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
คุณพระสินได้มาบอกความจริงให้เห็นชัดเลยนะครับว่าการทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเราวางจิตไม่ถูกต้องเนี่ย สิ่งที่เราได้รับเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเช่นกันเลยนะครับ ถ้าเราวางว่าเราทำบุญเพื่ออยากได้ประโยชน์เข้าตัวเองอยากได้อานิสงส์เข้าตัวเองนี่ก็ทำด้วยความโลภครับถ้าเราทำแล้วอยากให้คนที่เราช่วยให้เขามีความสุขมันก็ยังเป็นความโลภเหมือนกันนะครับโลภอยากได้บุญอยากได้กุศลใหญ่ๆแต่จริงๆแล้วกุศลที่แท้จริงคือปัญญาครับ เราต้องทำบุญแล้ววางจิตว่าเรากำลังสละออก เรากำลังนำสิ่งที่เรามีอยู่อย่างถูกต้องสละออกช่วยเหลือผู้อื่นลดความเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นมาเริ่มวางใจให้ถูกต้องเวลาที่เราทำบุญกันในครั้งต่อๆไปนะครับคนโบราณถึงบอกไว้ว่าทำบุญกุศล บุญคือทำให้เราอิ่มใจครับกุศลทำให้เราเกิดปัญญาครับนี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้ในวันนี้ครับขอบคุณคุณพระสินมากๆเลยนะครับที่มาชี้แจงแถลงไขให้เราเห็นเรื่องนี้ชัดเจน รายการคนตัวเบาขอขอบคุณครับ Lowland Nature Code ครับที่สนับสนุนรายการด้วยดีมาตลอดเลยครับ Lowland Nature Code ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติครับมียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยต่อเนื่องกันมาหลายปีเลยนะครับและขอบคุณที่สุดครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ร่วมรับชมรายการและร่วมเรียนรู้เพื่อเข้าใจความจริงในชีวิตไปด้วยกันกับรายการคนตัวเบาครับและพบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิลน้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย